ใจจริงเนี่ยผมก็อยากได้แผงปลั๊กไฟอัจฉริยะ ที่สามารถควบคุมช่องปลั๊กทุกช่องได้ตามใจนึก ผ่านแอปอะไรต่างๆ แต่ด้วยราคาที่แพงเกินความจำเป็นนะครับ เพราะตัวผมเองเนี่ยตั้งใจอยากจะตั้งเวลาปิดเปิดแค่ไฟ Aro Plus LED T10 ที่เป็นทั้งไฟโชว์แล้วก็แทนนิ่งน้องปลาให้เกรียมแบบ 2 in 1 กับพัดลมระบายอากาศตู้น้องปลาทองแค่นั้น แต่แล้วครับ ความฝันผมเนี่ยก็เป็นจริงในราคา100 กว่าบาท สวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ปลั๊กไฟที่ว่านั่นก็คือปลั๊กไฟอัจฉริยะ Tuya WiFi Smart Plug นั่นเองครับ โดยที่ปลั๊กไฟอัจฉริยะยี่ห้อนี้เนี่ย ผมสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์ชื่อดังอย่าง Lazada ในราคาแค่อันละ 139 บาทเท่านั้นเองครับ มีทั้งแบบรุกและรับ ไม่ใช่ มีทั้งแบบเต้ารับแบบแบนแล้วก็แบบกลม ที่ราคาเนี่ยจะแพงขึ้นอีกแค่หลักสิบเท่านั้นเองครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจ ผมแปะลิงก์ร้านค้าแนะนำไว้ที่คำบรรยายใต้คลิป สามารถกดเข้าไปดูแล้วก็สั่งซื้อกันได้เองตามอัธยาศัยเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย ผมมีปลั๊กไฟ Tuya ใช้อยู่แล้ว 2 อัน อันนี้เนี่ยผมซื้อมาเสริมระบบปิดเปิดไฟให้กับอ่างปลาทองเกเร by Koii koi house การใช้งานก็ง่ายมากๆครับ สำคัญแค่บ้านเพื่อนๆเนี่ยต้องมี Wi-Fi ในการใช้งานกันด้วยนะครับ ก็เริ่มจากการโหลดแอป Smart Life มีทั้งใน Android แล้วก็ iOS ใช้ได้หมดครับ แต่เนื่องจากผมเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งเริ่มซื้อมาใช้ครั้งแรก ก็แค่เข้าไปค้นหาคำว่า Smart Life จาก Play Store หรือว่า App Store นะครับ ตามระบบปฏิบัติการมือถือที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ได้เองเลยครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อปลั๊กกับแอปเข้าด้วยกัน โดยในแต่ละขั้นตอนเนี่ยไม่ยากครับ ทำตามที่แอปแนะนำได้เลยครับ หรือสามารถดูรีวิว วิธีการติดตั้งใช้งานอย่างละเอียดได้ตาม YouTube ซึ่งมีคนเนี่ยมารีวิวไว้น่าจะมากกว่า100คลิป เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดการใช้งานปลั๊กไฟได้มากถึง 30 ช่วงเวลากันเลยทีเดียว โดยผมเนี่ยจะตั้งเปิดไฟตู้แล้วก็อ่างปลาผมเนี่ยในเวลา 07:30 ไปจนถึง 16:30 ของทุกวันครับ ส่วนพัดลมระบายอากาศเนี่ยผมจะตั้งเปิดปิดเป็นช่วงๆทุกครึ่งชั่วโมง เปิดนานแค่ 5 นาทีพอครับ อุณหภูมิน้ำในตู้ปลาเนี่ยจะได้ไม่ขึ้นลงอย่างรวดเร็วเกินไป หรือว่าแม้แต่เราจะอยู่ส่วนไหนของจักรวาล ก็สามารถเปิดปิดปลั๊กไฟแบบแมนนวลได้ด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยเนาะสมัยนี้ แม้ตัวเราเนี่ยจะไม่อยู่บ้าน ก็ไม่ต้องไหว้วานผีบ้านผีเรือนให้เปิดปิดไฟให้เรา แค่ใช้ปลั๊กไฟราคาหลักร้อยของ Tuya ก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งกังวลในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ไม่ใช่แค่ใช้กับอุปกรณ์ไฟตู้ปลา อุปกรณ์ไฟอื่นๆเนี่ยที่เพื่อนๆต้องการตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ หรือสั่งเปิดปิดผ่านโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆ ใช้ได้หมดครับ สุดท้ายเนี่ยผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสามารถป้ายยาเพื่อนๆกันได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม